สวัสดีญาติธรรมทุกท่าน วันนี้ข้าพเจ้าขอเสนอการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีรวมของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ โดยมีสมเด็จพระองค์ประถมมาจนถึงองค์ปัจจุบันไปองค์อนาคต พระบรมพระเจ้ามหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย กระแสบุญทั้งหมดแผ่มาอย่างข้าพเจ้า แผ่ไปทั่วสามแดนโลกธาตุ พุทธศาสนาสุภาษิตบทหนึ่ง ซึ่งเป็นที่คุ้นหูคุ้นใจคนจำนวนมาก คือบทที่ว่า สพฺพทานํ ธมมทานํ ชินาติ แปลความว่า การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง วันนี้ข้าพเจ้าจะนำข้ออรรถข้อธรรม เกี่ยวกับการให้ธรรมทานมาเผยแพร่ให้ญาติธรรมที่รักทุกท่านได้ฟังกันนะคะ หรือผู้ใดที่จะฟังข้ออรรถข้อธรรมนี้ก่อนนอน ก็ขอให้ทำจิตให้สบาย และผ่อนคลาย ฟังธรรมะ ย่อมทำให้จิตสงบ ได้บารมี สะสมคลื่นแห่งความดีไปด้วยกันนะคะ เราจะมาเข้าในข้ออรรถข้อธรรมกันณบัดนี้ พุทธศาสนิกชนจำนวนไม่น้อย มีศรัทธา เชื่อในคุณแห่งการให้ธรรมทาน จึงแม้สามารถก็จะพากันพิมพ์หนังสือ ธรรมะแจกเป็นธรรมทาน ซึ่งเชื่อว่าเหนือกันให้ทั้งปวง ซึ่งจะเป็นบุญเป็นกุศล อันยิ่งกว่าบุญกุศลที่เกิดจากการให้ทานอื่นทั้งปวง นี้เป็นการถูก เป็นการดี การเผยแพร่ธรรมะของพระพุทธเจ้า เป็นความดีอย่างยิ่ง ยิ่งผู้ได้รับนำไปปฏิบัติ ก็จะยิ่งเป็นการดีที่สุด เพราะการปฏิบัติธรรม ทางธรรม ตั้งอยู่ในธรรม เป็นการนำให้ถึงความสวัสดีอย่างแท้จริง และไม่เพียงเป็นความสวัสดีเฉพาะตนเองเท่านั้น ยังสามารถแผ่ความสวัสดีให้กว้างไกล ไปถึงผู้เกี่ยวข้องได้มากมาย กล่าวได้ว่า ผู้มีธรรมเพียงคนเดียว ย่อมยังความเย็น ความสุข ให้เกิดได้เป็นอันมาก ตรงกันข้ามกับผู้ไม่มีธรรมเลย แม้เพียงคนเดียว ก็ย่อมยังความร้อน ความทุกข์ให้เกิดได้เป็นอันมาก การให้ธรรมที่แท้จริง หมายถึงการทำตนของคนให้มีธรรม พิจารณาจากความจริงที่ว่า ผู้มีธรรมเป็นผู้ให้ความเย็นความสุขแก่ผู้อื่นได้ เช่นเดียวกับ กับที่ให้ความเย็นความสุขแก่ตนเอง อาจเห็นได้ว่าการให้ธรรมไม่ได้หมายถึงเพียงการพิมพ์หนังสือแจกธรรมะเท่านั้น หรือการอบรมสั่งสอนด้วยวาจาให้รู้ให้เห็นธรรมเท่านั้น แต่การให้ธรรมที่แท้จริง ย่อมหมายถึง การทำตนของทุกคนให้มีธรรม ให้ธรรมในตนปรากฏ แก่คนทั้งหลาย โดยอัตโนมัติ ไม่ต้องมีการแสดงออก เป็นการสั่งสอนด้วยวาจา หรือเช่นด้วยการแสดงธรรม แบบพระธรรมเทศนาของพระ การสั่งสอนธรรมหรือให้ธรรม ด้วยความประพฤติปฏิบัติธรรม ด้วยตนเองนั้นมีความสำคัญเหนือกว่าการแจกหนังสือธรรมะเป็นอันมากด้วยซ้ำ เพราะการประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอ จนธรรมนั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับกายกับใจ นั่นแหละเป็นการแสดงธรรมให้ปรากฏแก่ผู้รู้ ผู้เห็น ทั้งหลายทั้งปวง และจะต้องได้ผลมากกว่าการให้ธรรมที่เป็นข้อเขียนในหน้าหนังสือ ความสูงต่ำห่างไกลของธรรมที่ดีและชั่วนั้นมีมากมายยิ่งนัก อันคำว่าธรรมนั้นที่แท้จริงมีความหมายเป็นสองอย่าง คือทั้งที่ดีและที่ชั่ว หนังสือธรรมะมิได้แสดงแต่ธรรมที่ดี แต่แสดงธรรมที่ชั่วด้วย เพียงแต่แสดงธรรมที่ดีว่าให้ประพฤติปฏิบัติ แสดงธรรมที่ชั่วว่าไม่ควรประพฤติปฏิบัติ และผู้ประพฤติธรรม หรือผู้มีธรรมนั้นก็คือ ผู้ประพฤติปฏิบัติที่ดี ไม่ประพฤติปฏิบัติที่ชั่ว ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมที่ดี เรียกว่าเป็นสัตบุรุษ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมที่ชั่ว เรียกว่าเป็นอสัตบุรุษ ความสูงต่ำห่างไกลของธรรมที่ดีและชั่ว นั้นมากมายนัก มีพระพุทธศาสนาสุภาษิตกล่าวไว้ว่า ฟ้ากับดินไกลกัน และฝั่งทะเลก็ไกลกัน แต่นักปราชญ์กล่าวว่า ธรรมของสัตบุรุษกับของอสัตบุรุษไกลกันอย่างยิ่งกว่านั้น การทำตนที่ชั่วให้เป็นตนที่ดีได้ เป็นกุศลที่สูงที่สุด ผู้ให้ธรรมทั้งหลายด้วยการให้หนังสือธรรมะ และทั้งการปฏิบัติด้วยตนเอง ให้ปรากฏเป็นแบบอย่างที่ดีงาม เป็นแบบอย่างของสัตบุรุษ กล่าวว่าเป็นผู้ให้เหนือการให้ทั้งปวง เพราะการพยายามช่วยเหลือให้คนเป็นผู้มีธรรมของสัตบุรุษ ละธรรมของอสัตบุรุษนั้นก็เท่ากับว่า พยายามช่วยให้คนบนดินคือต่ำเตี้ย ได้เข้าใกล้ฟ้าขึ้นสูงส่ง หรือช่วยให้คนชั่วเป็นคนดีนั่นเอง การช่วยให้คนชั่วเป็นคนดีนั้น ผู้ใดทำได้จักได้กุศลสูงยิ่ง การช่วยตนเองที่ประพฤติไม่ดี ให้เป็นคนประพฤติดีนั้น ก็เป็นการช่วยคนชั่วให้เป็นคนดีเช่นกัน และจะเป็นกุศลที่สูงที่สุดเสียด้วยซ้ำ เพราะนอกจากตนเองจะช่วยตนเองได้แล้ว คนอื่นยากจะช่วยได้ นี้หมายความว่า อย่างน้อย ตนเองต้องยอมรับ ยอมรับฟังการแนะนำช่วยเหลือของผู้อื่น ยอมปฏิบัติตามผู้อื่นที่ปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดีให้ปรากฏอยู่ คือทำตนให้เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมของสัตบุรุษ ละการประพฤติปฏิบัติธรรมของอสัตบุรุษให้หมดสิ้น พึงอบรมปัญญา เพื่อเป็นแสงสว่าง ขับไล่โมหะ ความโลภโกรธหลง ผู้มาบริหารจิตทั้งนั้น พึงดูจิตตนเองให้เห็นชัดเจนว่า มีความปรารถนาต้องการจะก่อทุกขโทษภัยให้แก่ตนเองหรือไม่ ถ้าไม่มีความปรารถนานั้น ก็พึงรู้ว่าจำเป็นต้องอบรมปัญญา เพื่อให้ปัญญาเป็นแสงสว่าง ขับไล่ความมืดมิดของโมหะ ให้บรรเทาเบาบาง ถึงหมดสิ้นไป ปัญญาจะช่วยให้เห็นถูก เห็นผิดความเป็นจริง และเมื่อเห็นตรงตามความเป็นจริงแล้ว การปฏิบัติย่อมไม่เป็นเหตุแห่งทุกข์ โทษภัยของตนเองและของผู้ใดทั้งสิ้น ทุกขโทษภัยย่อมไม่มีแก่ตน อาจมีปัญหาว่า แม้ตนเองไม่ก่อทุกขโทษภัยแก่ตนเองด้วยกระทำที่ไม่ถูกต้อง ไม่ชอบทั้งหลาย แต่เมื่อยังมีผู้อื่น อีกเป็นอันมากที่ก่อทุกขโทษภัยอยู่ แล้วเราจะพ้นจากทุกขโทษนั้นได้อย่างไรเล่า ปัญหานี้แม้พิจารณาเพียงผิวเผิน ก็น่าจะเป็นปัญหาที่ต้องยอมจำนน คือต้องยอมรับ ว่าถูกต้อง แต่ถ้าพิจารณาให้ลึกซึ้งแล้ว อย่างประกอบด้วยปัญญาแท้จริง ย่อมจะได้รับคำตอบ แก้ปัญหาให้ตกไปได้อย่างสิ้นเชิง เพราะผู้มีความเห็นชอบ ปราศจากโมหะ ย่อมเห็นได้ว่า ไม่มีทุกขโทษภัยใด จะเกิดขึ้นแก่ตนได้เลย ถ้าตนสามารถวางความคิดไว้ได้ เพราะความทุกข์ทั้งปวงเกิดจากความคิดได้อย่างสิ้นเชิง เพราะผู้มีความเห็นชอบ ปราศจากโมหะ ย่อมเห็นได้ว่า ไม่มีทุกขโทษภัยใด จะเกิดแก่ตน ถ้าตนสามารถวางความคิดไว้ได้ เพราะความทุกข์ทั้งปวงเกิดจากความคิดได้อย่างสิ้นเชิง ผู้มุ่งปฏิบัติธรรม ต้องรู้จักพิจารณา เลือกเพ้นธรรม ผู้มุ่งมาบริหารจิต มุ่งปฏิบัติธรรม เพื่อความพ้นจากกิเลส ต้องพิจารณาใจตนเอง ในขณะอ่านหนังสือ หรือฟัง เรียกว่า เป็นการเลือกเฟ้นธรรมใดกระทบใจว่าตรงกับที่ตนเป็นอยู่ พึงปฏิบัติ น้อมนำธรรมนั้นเข้าสู่ใจตน เพื่อแก้ไขให้เรียบร้อย ผู้มุ่งมาบริหารจิต มุ่งประพฤติธรรม เพื่อความพ้นจากกิเลส ต้องพิจารณาใจตน ในขณะอ่านหนังสือ หรือฟัง เรียกว่าเป็นการเลือกธรรม เฟ้นธรรม ธรรมใดจะกระทบใจว่าตรงกับที่ตนเป็นอยู่ พึงปฏิบัติ น้อมนำธรรมนั้นเข้าสู่ใจตน เพื่อแก้ไขเรียบร้อย ที่ท่านกล่าวว่า เห็นบัณฑิตใด ผู้มีปกติ ชี้ความผิดให้ ดุจผู้บอกขุมทรัพย์ให้ ซึ่งมีปกติ กล่าวกำราบ มีปัญญา พึงคบบัณฑิต เช่นนั้น เมื่อคบท่านเช่นนั้น ย่อมเป็นผู้ประเสริฐ ไม่เลวทรามเลย บัณฑิตนั้น คือคนดีผู้มีธรรม ผู้รู้ธรรม ปฏิบัติธรรม ที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนนั่นเอง การกล่าวธรรมะของบัณฑิตคือ การกล่าวธรรม ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ และบัณฑิตนั้นมีพุทธภาษิต กล่าวไว้ด้วยว่า บุรุษจะเป็นบัณฑิตในที่ทั้งปวง ก็หาไม่ แม้สตรีมีปัญญาเฉียบแหลมในที่นั้นๆ ก็เป็นบัณฑิตได้เหมือนกัน สามารถหนีไกลจากกิเลสได้มากเพียงไร ก็สามารถแลเห็นพระพุทธเจ้าได้ไกลชิดเพียงนั้น คนดีมีปัญญาคือคนมีกิเลสบางเบา โลภน้อย โกรธน้อย หลงน้อย กิเลสนั้นมีมากเพียงไร ก็ทำให้เหลือน้อยได้ ทำให้หมดจดอย่างสิ้นเชิงก็ได้ สำคัญที่ผู้มีกิเลสต้องมีปัญญา แม้พอสมควรที่จะทำให้เชื่อว่า กิเลสเป็นโทษอย่างยิ่ง ควรหนีให้ไกลกิเลส สามารถหนีไกลกิเลสได้มากเพียงไร ก็สามารถเป็นคนดี เป็นบัณฑิตได้เพียงนั้น ทั้งยังสามารถแลเห็นพระพุทธเจ้า ได้ใกล้ชิดเพียงนั้นด้วย พระราชนิพนธ์ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช